สวัสดีค่ะ ราศีตุลหรือลัคนาตุลคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งค่ะ ดูแลจัดการ บุตรบริวาร หน้าที่การงานที่หนักอึ้งได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ รักใครรักจริงด้วย ข้อเสียอาจจะการที่เราเหมือนคาดหวังมากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเจอกับความรักที่ดวงเกื้อกูลกันเนี่ยค่ะ ก็จะไปกันได้ดีนะคะ จะเหมือนหยินกับหยาง แต่ถ้าเกิดว่ามีความแตกต่างกันมากๆเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ ในการที่เราจะต้องแบบฝืนตัวเองอะค่ะ หรือว่าฝืนใจเขาให้เป็นดั่งที่ใจเราต้องการ เหมือนคุณแม่ที่ดูแลลูกอะค่ะ ดูแลลูกอย่างดี แต่ว่าคุณแม่ก็คาดหวังในตัวลูก อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกนั่นนู่นนี่ นั่นคือความคาดหวังกลายเป็นความอึดอัดและกดดัน โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนั่นเองอะค่ะ บางท่านอาจจะเป็นรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ ในด้านของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งอายุได้ด้วยค่ะ บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่พอไม่มีเขาอะค่ะ คุณก็อยู่ไม่ได้ แต่ถามว่าสบายใจไหมก็ไม่เลย สองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกค่ะ ตอนนี้ที่เลือกแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ การที่จะปล่อยเขาไปแล้วปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระก็ไม่สบายใจอีก ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ เหมือนไปไปกลับกลับอะค่ะ พอมีเขาอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนรักก็เหมือนไม่มีอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องการความชัดเจนค่ะ พอจะตัดใจเขาก็กลับเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีก หรือว่าเวลาเขาจะไปเราก็รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีเขา ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอัพดาวน์แน่นอนไม่ได้นะคะ เป็นดวงพลิกผันนะคะ ปัญหาเดิมๆนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะจัดการแก้ไขยังไง อะไรคือทางออกที่ดีสุดสำหรับความสัมพันธ์นะคะ เหนื่อยนะ แต่ก็รักก็ผูกพันนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีตุลมีต่อราศีตุลบ้างนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ เป็นเด็กถือคทาค่ะ เดี๋ยวก็บอกว่าจะ move on อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็บอกจะเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายก็เหยียบย่ำอยู่กับที่นะคะ หรือบางท่านอาจจะห่างไกลกันด้วยเรื่องของระยะทางหน้าที่การงานแบบนี้ได้ด้วยค่ะ มีการเริ่มต้นใหม่หลายครั้งนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างอยู่ห่างกันสักพัก เพื่อทบทวนนะคะ แต่เขาก็ไม่ชอบที่คุณเงียบหายไปแบบนี้เลยนะคะ ความกังวลกระวายใจ ความอึดอัดที่เก็บซ่อนเอาไว้นะคะ เหงาไม่ต่างกันเลยค่ะ ช่วงนี้คนรักอาจจะเดาใจคุณไม่ถูกเพราะว่าด้วยระยะทางหรือว่าการที่เราเงียบอะค่ะ ความห่างไกลกันอย่างเงี้ยนะคะ ความเหินห่างอะค่ะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ แล้วก็เหมือนมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วค่ะ ที่ทั้งคุณและคนรักจะต้องรีบจัดการแก้ไข เพื่อให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ สำคัญค่ะ เพราะมันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ไปตลอดเลยหรือช่วงนี้ค่ะ คนรักอาจจะ นอกจากโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วอาจจะคิดถึงเรื่องการเดินทางมาพบมาเจอกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะในเดือนพฤษภาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักจะเป็นไงบ้างคะตัวไกลแต่ใจคิดถึง เขารักคุณค่ะ เขาไม่ชอบที่คุณเย็นชา ไม่ชอบเพื่อนของคุณ ไม่ชอบให้คุณสนิทสนมกับใครนะคะ ไม่ชอบทุกอย่างเลยค่ะ หรือไม่ก็เขารักคุณค่ะ เขาปฏิเสธทุกอย่างเลยนะคะว่าคนนั้นอะคือเพื่อน หรือว่าอดีตก็คืออดีตน่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ใจเขาได้นะคะเขารักคุณค่ะ เขาจะกลับมาเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กัน เขาคิดถึงคุณมากด้วย เขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากคุณได้นะคะ ความผูกพันอยู่ตรงนี้ค่ะ ในปากนี้นะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์มีการกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีตุลด้วยนะคะ การที่เขาเดินจากมาค่ะ เขาไม่ได้มีความสุขเลย เป็นทุกข์นะคะ คิดมากค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำผิด หรือว่าการที่ทำผิดไปแล้วค่ะ ขอโอกาสจากคุณรู้สึกว่ายากจังเลย เขารักคุณค่ะ เราก็ยังคงรอคอยยืนยันอยู่คำเดิมเลยนะคะ คำเดิมที่น่าเบื่อค่ะ เขารักคุณและเขาจะไม่เปลี่ยนใจด้วยนะคะ แต่ปัญหาเดิมๆเนี่ยค่ะ ก็จำเป็นที่ต้องจัดการและแก้ไขนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำแล้วถูกใจคุณหรือไม่อะค่ะ ซึ่งเขารู้ว่ามันยากนะคะ เขารู้ค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากคุณไปนั่นเอง ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลด้วยนะคะ ก้าวข้ามผ่านความเหงาหรือความกลัวไปให้ได้ อุปสรรคปัญหาค่ะ เรียนรู้กับมันแล้วก็เติบโตก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ มีโอกาสแต่งงานด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปต่อแล้ว เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความฝันกำลังจะถูกเติมเต็มอะค่ะ หาเวลาไปพักผ่อนผจญภัยบ้างนะคะ คุณอาจจะเครียดหรือว่าเหนื่อยเกินไปค่ะ ถ้าคุณอยู่กับความจริงนะคะ คุณจะพบกับทางออกและคำตอบที่มันเป็นกุญแจที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไขปัญหาหรือว่าชีวิตได้จริงๆจังๆอะค่ะ โอกาสมาแล้วให้คว้าไว้นะคะ คือแม่หมอมองว่าเครียดให้ไปพักผ่อนนะผจญภัยแล้วก็เรื่องของหัวใจเนี่ยเดี๋ยวคุณจะพบกับทางออกและคำตอบถ้าคุณอยู่กับความจริงอะค่ะ โอกาสมาแล้วให้คว้าเอาไว้ โชคดีเวทมนต์ คือแม่หมอขอแยกนะ ถ้าคุณเหนื่อยในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานเนี่ย หาเวลาไปพักผ่อน แต่โอกาสเข้ามาเนี่ยค่ะ ให้คว้าไว้ ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจเนี่ยค่ะ เขากลับมาเพราะความดีของคุณนะ แต่ว่าคุณนะคะ ก็ต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ในความแตกต่างนั้นด้วย แตกต่างเพื่อปรับตัวค่ะ ไม่ใช่แตกต่างแล้วเรารู้สึกว่าเรา เราไม่ต้องการ เราผลักมันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีตุลนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ หนึ่งคทาก็คือการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนความรัก เรื่องของโอกาสใหม่ๆค่ะ ต้องบอกเลยว่าอะไรที่ไม่ถนัดนะคะ คว้าเอาไว้เลยนะ เอสอฟวันเนี่ย คือดีอยู่แล้วค่ะ มันดีจากพื้นฐาน แล้วก็ ถ้าคุณได้รับโอกาสนี้ค่ะ มันดีต่ออนาคตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ เริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงและมีความสุขมากขึ้น โสดแล้วรวยนะคะ มีเสน่ห์ด้วยค่ะ แต่คนที่เข้ามาเขาอาจจะ เข้ามาหวังในเรื่องของประโยชน์ก็ได้ หรือไม่เขาก็อาจจะ เอ่อ ไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่อะค่ะ มีโอกาสเจอรักแรกพบ หรือไม่ก็คนที่เขามีความแตกต่างจากคุณมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ในด้านของอายุภาษาวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะคะ คนโสดเจอคนที่ใช่ค่ะ แต่ก็ยังผิดหวังนะคะ ผิดหวังเพราะว่าเป็นตัวเลือกจะต้องแข่งขัน หรือไม่ก็เจอกับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คนโสดอะค่ะ คือ ใครที่สายเปย์แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้ทันนะคะ แล้วก็ ก็คงจะ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ต้องระมัดระวังอะนะคะ คนที่เขาไม่ชัดเจน คนที่เขาเข้ามาหลอกอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เขาพูดไม่จริงนะ ระมัดระวังเรื่องของการลงทุน การเซ็นสัญญาหรือว่าการเข้าไปช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ การเจอด้วยความบังเอิญนะคะ คนโสดค่ะ อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ คนที่จะเข้ามาค่ะ ยังไม่ชัดเจนในปากนี้ มีโอกาสเป็นธาตุดินนะมังกรพฤษภกันค่ะ กุมเมถุนตุล เมษสิงห์ธนู อยู่กับตัวเอง อยู่กับ อ่า ครอบครัวนะคะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานไปก่อนค่ะ เข้ามาแล้วอาจจะทำให้เป็นทุกข์ใจนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วออกไปหรือไม่ก็ ไม่ชัดเจนแล้วเราบล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ คนโสดค่ะ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้โสดและรวยนะคะ มาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของครอบครัวก่อนค่ะ โฟกัสที่ เอ่อ ที่อนาคตก่อนนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาณช่วงเวลานี้ยังไม่ชัดเจนค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลด้วยนะคะ ถ้าใครที่เจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้รีบถอยออกมานะคะ อย่าเสียดายค่ะ แล้วก็อย่าแบบ แบกรับเอาไว้ทั้งหมดอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะไปตกหลุมรักเขา ชอบเขาอยู่ข้างเดียว หรือว่า เอ่อ โดนบล็อกแล้ว เราก็ยังรู้สึกว่ารอคอยเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก้าวไปข้างหน้าค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขให้กับตัวเองนะคะ ความสำเร็จนะคะ แล้วก็เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง การก้าวไปข้างหน้าจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย และมีโอกาสนะคะ เจอกับเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ จากหน้าที่การงานจากการเดินทางหรือว่ารักทางไกลคนต่างชาติได้ด้วย คนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ มีความมั่นคงมีโอกาสแต่งงานนะคะ คนโสดคะ ไพ่บอกว่า เจอคนที่ดีแล้ว ให้รักษาแล้วก็ศึกษาเขาค่ะ ให้นานๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ คุณอาจจะจำเป็นต้องไป ไปเรียนในระยะยาวเลยจริงๆก็ได้ หรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างอะค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นอะไรที่ดีนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราทิ้งสัมภาระที่หนักอึ้งบางอย่างไว้ข้างหลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า อ่า แล้วก็จะเจอกับสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็เป็นความจริงมากกว่านั่นเองค่ะ ความยืดหยุ่นค่ะ จงอยู่อยู่เหนือความทุกข์ยากนะคะ การพักผ่อนและก็การผจญภัยค่ะ สร้างตัวเลือกที่ดีที่สุด คนโสดค่ะ คุณเป็นคนโสดที่น่าอิจฉามากเลยนะคะ เพราะว่าคุณสามารถจะเลือก สิ่งที่ดีสุดให้กับตัวเองได้ คนที่ดีสุดให้กับตัวเองได้ค่ะ โสดทั้งทีนะคะ จะมีคู่ทั้งทีก็ต้องมีให้ดีกว่าการอยู่คนเดียวค่ะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หาเวลาไปพักผ่อนค่ะ เจออุปสรรคก็ต้องยืดหยุ่น แล้วก็จัดการแก้ปัญ แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะแม่หมอมองว่าคุณกำลังจะก้าวไปอีก ระดับขั้นหนึ่งแล้วในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของตัวเองอะค่ะ ไพ่บอกว่าก้าวไปข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีตุลด้วยค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ